ชั้นบนของหอการค้า ห้องสำหรับแขก วี ไอ พี ขอบคุณทุกๆท่านที่มาเข้าร่วมงานประมูลในครั้งนี้ ก่อนที่จะนำสินค้าไป โปรดชำระเงิน ณ ที่นี้ก่อนด้วย และในขณะเดียวกันนั้นเอง อ่า อร่อยไหม อู้อ่ะ อ่า จ้องหน้าข้าทำไมมิทราบ ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ไม่งั้นเจียงชวนมันจะไปเอาเงินมาจากไหนกันเยอะแยะ ฮะ เจ้าได้หว่านศัตรูไว้เยอะแยะเลย ระวังจะตายเอาง่ายๆได้นะ ใครกันที่จะทำให้ข้าตายได้น่ะ บอกข้าทีสิ เงินที่จะให้ข้าอยู่ไหนเหรอ ต้องส่งสัญญาณแบบเบาๆซะแล้วสิ เดี๋ยวก็รู้ คอยดูต่อไปเถอะ ท่านปรมาจารย์เจียงชวน โปรดนำเงินมาชำระด้วย เฮ้ย มันเท่าไหร่กัน อย่า อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่มีให้ข้าอย่างนั้นเหรอ จ่ายอะจ่ายแน่นอน ไม่ต้องห่วงหรอก เจ้ากำลังจะดูถูกข้าอยู่นะ รู้บ้างไหม เออเออ พวกเจ้าคงรู้กฎของที่นี่ดี ว่าถ้าไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นตามมาหลังจากนั้น ถ้างั้นก็รีบเอาเงินออกมาซะสิ ข้ายิ่งใจคอไม่ค่อยดีซะด้วย แล้วพวกเจ้าทั้งสองคน ก็รีบตกลงกันให้เรียบร้อย ให้ข้าติดต่อตวนซื่อเหลียงด้วยไหม เจ้ากำลังสั่งข้าอยู่นะ <laughs> อะไรกัน พลังอะไรกัน ทำไมมันช่างดูน่าเกรงกลัวขนาดนี้ ถึงข้าในตอนนี้จะไม่มีเงิน แต่ข้ามีวิชาที่มีมูลค่ามากกว่าที่พวกเจ้าคิดกันไว้ได้ซะอีก ตามกฎแล้วสามารถนำสิ่งของที่มีมูลค่าเท่าเทียมกันมาทดแทนเงินได้ถูกต้องใช่ไหม ฉะนั้นโปรดนำม้วนคัมภีร์เปล่าออกมาวางบนโต๊ะที่หน้าข้า ไปเตรียมมา รับทราบ ม้วนคัมภีร์อย่างดีด้วย แค่ม้วนคัมภีร์เปล่าๆนี่ก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ มาดูกันว่าทักษะในการต่อสู้ของหมอนี่จะสามารถเขียนได้ถึงระดับไหนกันนะ หืม ถ้าเขียนผิดไปมันจะลบได้ใช่ไหมนะ วะอะอะไรกันเจ้าบ้านี่ จัดหนักเลยลูกพี่ชีวิตของข้านั้นขึ้นอยู่กับท่านแล้ว เอ ข้าขอนึกก่อนได้ไหมเนี่ย ใช่ท่านี้ไหมนะ หรือว่าจะต้องเอาเข่าลงก่อนแล้วค่อย เอ่อ ยังไงดีนะ อ้ายค่อยยังชั่วดีนะ ที่คิดก่อน ไม่ใช่ว่าจะเขียนลงไปแล้วค่อยมาเปลี่ยนม้วนใหม่ทีหลัง อ้าย รอดตัวไปค่ะ อะ ลูกพี่อย่าทำอย่างนี้สิ หัวใจของข้าจะวายแล้วนะ โอ้ย อืม งั้นเอาเป็นวิชานี้ก็แล้วกัน ง่ายกว่ากันเยอะเลย เอาละ เตรียมการลงมือ นั้นต้องมาเขียนวิชาง่ายๆ ระดับสามของสวรรค์ ข้านี่ขี้ลืมจริงๆซะเลย ให้ตายสิ อะ อะไรกัน ระ ระดับสามของสวรรค์ มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ อ้าย ระดับสามชั้นสวรรค์เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ข้าจะไปล้อเล่นกับเจ้าทำไม ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ระดับสามของสวรรค์ก็ไม่ได้ทรงพลังอะไรมากมาย คนทั่วไปสามารถฝึกฝนมันได้ง่ายๆ เพราะมันคือวิชาที่ฝึกฝนได้ง่าย ข้าเลยจำได้ แต่มันก็มีข้อยกเว้นน่ะนะ ไม่สามารถสู้วิชาบางวิชาได้ อย่างที่อยู่ระดับสวรรค์ขั้นสอง เอาละ ถ้าฝึกวิชานี้สำเร็จจะทำให้ร่างกายทรหดขึ้นสามารถเดินได้หลายพันไมล์ต่อวันเลยละ ไม่ต้องพูดถึงระดับสามของสวรรค์เลย แค่ระดับแรกก็เป็นบุญตาของข้าอย่างมากแล้ว เจ้าไม่ได้ล้อข้าเล่นอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดเขียนมั่วๆม้วนคัมภีร์เปล่าก็จะไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นนะ อ้อเหรอ ถ้างั้นรอข้าเขียนเสร็จก่อนก็แล้วกัน ในที่สุดก็มาถึงคำสุดท้ายแล้ว โอ้ มันกำลังเปล่งแสงละ มะม้วนคัมภีร์มันตอบรับ กลายเป็นสีทอง ครึม อะไรกัน ข้าเขียนวิชาระดับสามเองนะ ถึงกับตอบรับข้าเช่นนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ฮึฮึในตำนานกล่าวกันไว้ว่าแค่ม้วนคัมภีร์ระดับสวรรค์ก็สามารถทำให้โลกเกิดสิ่งแปรปรวนขึ้นได้ มะมันคือเรื่องจริงสินะ ทำไมฟ้าถึงร้องกัน ฝนก็ไม่ยังไม่น่าจะตกนี่นะ หลบไป เปลี่ยง มามาแล้วสินะ เข้ามาเลย สายฟ้าต้องเจอกับสายฟ้า เปลี่ยง เข้ามา ตูม ลูกพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ก็แค่สายฟ้าจากสวรรค์จะทำอะไรข้าได้กัน คัมภีร์ม้วนนี้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เกือบแย่เหมือนกันแฮะ ถ้าไม่ได้ชาร์จพลังอัศนีเอาไว้เยอะๆ ป่านนี้ข้าคงลงไปนอนกับพื้นแล้วแหละ ลูกพี่ข้าสุดยอดมากเลย ว้าว ฟิล เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆ ฟ้าถึงผ่าลงมากันได้เล่า สมควรโดนซะบ้างแล้ว ชอบโก่งราคาดีนัก ฮ่าฮ่าฮ่า กลางวันแสกๆ ฟ้าผ่าลงมาเนี่ยนะ ไม่น่าแปลกใจที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ ข้าว่าต้องเป็นเพราะหมอนั่นแน่ๆ เจ้าก็พูดเว่อร์เกินไป เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว พวกเราต้องรีบกลับไปเตรียมตัวรับมือเฉียงยี่เมิ่งกันอีก ไปกันเถอะ นั่นสิ เจ้าจะกลับแล้วหรอ จะยอมปล่อยให้เจียงชวนและคนของเฉียงยี่เมิ่งได้คัมภีร์สวรรค์ไปอย่างนั้นหรอ หากเจ้ามีอะไรก็พูดมาตรงๆได้เลย ทำไมต้องพูดจาอ้อมค้อมกันด้วยเล่า เจ้าอยากจะไปขัดขวางพวกมันพร้อมกับข้าไหม ถ้าข้าจะไปก็ต้องไปด้วยตัวของข้าเอง ทำไมข้าต้องไปพร้อมกับเจ้าด้วยกัน ถ้าเจ้าตกลงร่วมมือกับข้านั้น ข้ารับรองว่าภารกิจนี้จะต้องสำเร็จ เพราะตอนนี้ข้าได้รวมสุดยอดฝีมือไว้จัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหากเจ้าปฏิเสธ ข้าแค่ส่งสัญญาณออกไปเพียงครั้งเดียวน้องสาวของเจ้าก็คง นี่เจ้า ตกลงข้าจะร่วมมือกับเจ้าด้วย เป็นการตัดสินใจที่ไม่เลว ณ ห้องแขก วี ไอ พี เอา เอาไป แล้วช่วยประเมินราคาสิ่งนี้ให้ข้าด้วย อ่ะเออ คือว่าข้าไม่เคยเห็นคัมภีร์ระดับนี้มาก่อนเลยในชีวิต แล้วข้าจะประเมินราคามันได้ยังไงกัน อืม ข้าจำได้ว่าท่านจะให้วิชาศิลปะการต่อสู้กับข้าใช่ไหม สิ่งนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไม่ใช่สำหรับเจ้า ข้าสัญญาว่าจะให้วิชาระดับเก้าของชั้นมนุษย์ มันไม่ด้อยไปกว่านี้แน่นอน ว้าว จริงๆ อย่างนั้นเหรอ เจ๋งไปเลยลูกพี่ ข้าตัดสินใจได้แล้ว ท่านจะลองฟังดูหน่อยไหมว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ไหนเจ้าลองว่ามาสิ หลังจากห้าล้านทองคำข้ายินดีที่จะจ่ายให้อีกสิบล้าน แล้วจะขอจ้างท่านมาเป็นแขกผู้ทรงเกียรติของพวกเรา ถ้าท่านอยากได้อะไรในหอชุนเฟิ่งแห่งนี้ ข้ายินดีที่จะสนับสนุนท่านทุกอย่าง ท่านว่าแบบนี้เป็นยังไงล่ะ หรือว่าท่านอยากได้มากกว่านั้น ทางเราก็พร้อมยินดีหาให้ท่านได้ตามที่ใจของท่านต้องการเลย จะเพียงพอไหมนะ ตอนนี้ข้าไม่ต้องการประเมิน <coughs> ตอนนี้ข้าไม่ต้องการเงิน เพียงแต่ข้ามีเงื่อนไขเล็กๆ น้อยๆ ให้ท่านทราบ ตราบใดที่ท่านสามารถทำตามสัญญาของข้าได้ข้าก็ตกลง ไม่ต้องการเงินและสิ่งของ ไหนท่านลองว่าเงื่อนไขของท่านมาสิ จงสวามิภักดิ์และเชื่อฟังข้าเป็นเวลาสามปี หลังจากนี้เจ้าจะเป็นอิสระ ฮะ ให้สวามิภักดิ์อย่างนั้นเหรอ ข้าแนะนำท่านว่าให้รีบรับไว้ดีกว่านะ ท่านก็เห็นไปแล้วนี่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ แต่ว่าข้าเป็นถึงผู้นำของหอชุนเฟิ่งเลยนะ ถ้าข้าไปทำเช่นนั้นมันก็จะ ข้าจะมอบวิชาระดับเก้าของชั้นมนุษย์ให้ท่าน ถ้าท่านทำตามข้อตกลง ว่าว่าไงนะ วิชาระดับเก้าของชั้นมนุษย์ หูข้าไม่ได้ฝาดไปใช่ไหม ข้าน้อยยินดีที่จะติดตามนายท่าน ดีมาก งั้นเจ้าก็จงลุกขึ้นมาเถิด ข้าขอข้อมูลคนที่มาจากสำนักมังกรหน่อย พอดีข้าอยากรู้ว่าเขาคือใคร อ๋อ ได้เลย คนที่มาในวันนี้เขาคือผู้นำของสำนักมังกรที่เข้ามาประมูลในคราวนี้ ข้าได้ข่าวมาว่าเขาหายาไปรักษาน้องสาวของเขาที่กำลังป่วยอยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยติดต่อให้ข้าได้พบกับเขาเป็นการส่วนตัวหน่อยจะได้ไหม รับทราบข้าจะรีบทำให้ท่านในทันที ลูกพี่ตอนนี้ข้าควรทำยังไงดี ข้ามองท่านเป็นเหมือนพระเจ้าของข้าไปแล้ว เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน ปะเปล่าไม่มีอะไร ข้าแค่ตื่นเต้นไปหน่อยนะ <laughs> ณ หอพักของสำนักมังกร เฮ้ย เพื่อน้องสาวแล้ว ข้าพร้อมยินดีที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อนาง เจียงชวนอย่าได้โกรธและโทษข้าเลย ขออนุญาตท่านผู้นำสำนักมังกร หืม ท่านเองหรือ นี่ว่าแต่ท่านมีอะไรถึงมาด้วยตัวเองเช่นนี้ มีคนต้องการพบท่านเชิญท่านมากับข้าหน่อย มันคือผู้ใดกันที่กล้าสั่งให้ข้าไปหาแทนที่จะมาหาข้า ข้าคือผู้นำสำนักมังกรเลยนะ ถ้าท่านอยากรักษาอาการของน้องสาวให้หาย โปรดจงตามข้ามาอย่างเงียบๆ เจ้าว่ายังไงนะ เดี๋ยว โปรดรอข้าด้วยท่าน เอ๊ะ นะนั่นมัน อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ เชิญนั่ง อ้าว เจอกันอีกแล้วนะ ฮิฮิ หลงเฟยเจีย ข้าจะให้โอกาสเจ้า ฮะ ให้โอกาสอะไรข้ากัน จงมาสวามิภักดิ์ต่อข้าผู้นี้ซะ ไอเวรตะไลเอ้ย อยู่ดีๆก็จะให้ข้าไปสวามิภักดิ์บ้าไปแล้วหรือเปล่า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน ฮะ หลงเฟยเจีย เจ้าจะพูดอะไรก็ได้ แต่อย่ามาพูดจาพล่อยๆ ให้ร้ายลูกพี่ต่อหน้าข้าเชียวนะ ข้าจะไม่ยอมแน่นอน คนที่เจ้ากำลังต่อว่าเขาเป็นหัวหน้าของข้า หรือจะเรียกว่าเป็นลูกพี่ของข้าก็ได้ด้วยเช่นกัน ทท่านหมายความว่ายังไงกัน นะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ข้างงไปหมดแล้ว จงสวามิภักดิ์ต่อข้าเพื่อตัวของเจ้าเอง และเพื่อน้องสาวของเจ้าเองด้วย เจ้ากำลังหมายความว่ายังไงกัน